ผักก็มีผัก หอมบักพริก คือข่า ขาดอย่างเดียวใบบักกูด บ่ใส่ก็ได้ครับแซ่บแล้ว เชฟระดับประเทศ ปลายี่สก โอ้ คือแล้วบัดนี้จะแซ่บบ่บาด
ขึ้นหม้อเลยอะไรเลยล่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับลาบปลายี่สกเว้ยเด็ดๆ ชิมเบิ่งบัด ชิมก่อน
นี่เลย
สุดยอดโอ้ เดี๋ยวครับปลายี่สกเยี่ยม ที่เอาไป ถ้าตากทอดเก็ดปลา สุดยอดเลย แซ่บคือหยังนี่ ขูดขูดเข้าไป ล้างดีๆตากแดดไป เป็นหยังจะบ่กล้ากินลาบดิบบ่
บ่กินบ่กินเด้
ฮะ
บ่กินเด้
เป็นหยัง
จังวะ
บ่กล้ากินบ่นี่เลย
มันจะบอกพ่อบ่กินหรอกบ่กินแค่นั้น ขวาย <laughs> กินแต่ลาบดิบปลานี่บ่กินเลยบ่กล้ากินเลย เออหั่นสิแบบ หั่นแล้วก็ไปลวกไง
เมื่อยสิลาบปลายี่สกสูตรเด็ดชัยภูมิ ใครอยู่ตัวใหญ่เติบอยู่อยากได้ตัวน้อยกว่านี้โอ้บ่คือ
236ถามเรื่องเลขเหมือนกันนะ
แล่เนื้อมันออกก่อน หลายอยู่ตัวละตัวใหญ่อยู่ เหมือนตีลาบปลาตะเพียนน้อยเดียวโอ้ นี่แหล้วก้อยดิบสุดยอดอีเลย คั้น ใส่มดแดงโอ้ แต่มื้อนี้สิลาบสุกว่ะบ่มีคนกินละบ่มีคนกินดิบ <laughs> โอ้ บางคนก็เอาอันหนังออกก่อนเลย แต่ข่อยได้เบิดบ่ฮิ
ก็กึบกึบ
ควักไปแล้วคือได้หลายแต่บัดนี้
กินข้าวไปกินหมดเลย
คือกินเบิด
หมดใส่ ใส่ไว้กินแล้ว
เบิดกินหอมมื้ออื่นบ่นี่
นี่
ปลาหลายนี่ บ่ทันได้อาบแน่ลาบไปล้วนขึ้นมาอีก โอ้ ฝนตกอีก การนำข้าวกันบัด เพลงมวยของเน่า
เออตามเลย ตอนนั้นเลย กินน้ำข้าวใส่หนังแล้วแต่
เดี๋ยวใส่อยู่ใส่โหลดส่งมายามัน บ่สมมาได้ดอกเงาซ้ำนี่ ฮะใส่เกลือบ่
เดี๋ยวเนี้ย
เกลือบีบมะนาวใส่แล้ว
เออ
คือบักนาวก็สุกแล้ว ส่งดิบโลด ตัวพวกนั้นกินดิบ
ดูสิ
บ่ฮู้เลย
ดูก็ได้
คือบักนาวสุกแล้วเนาะเอาบ่ฮู้เลย ทางที่ละขันนี่ขาวจั่วโลด
เดี๋ยว เครื่องในหนอกเราอะ
ยาจังขมบ่ลำ
ดีขนาดที่เลย
ในบักนาว ตัว เอาน้ำข้าวไปใส่หม้อบ่ สุดยอด ลาบกินจักเฮือนบ่นี่หลายปาน โอ้โห อ๋อปั้นปั้นเลย เป็นหยังลาบรสบ่ได้บ่มันข้าวติ ฮะ
ครับ
ปั้นออกพุ่น หกเจ็ดหน่วยแล้ว เอาเป็นเบิดนะครับบัดนี้โอ้ น้ำมันใส่ต้มบาดนี้โอ้ย คุณเฮเล่ว่า นี่ครับน้ำนี่ ใส่ต้มมาบัดนี้ เทลงไปเลยโอ้ สุดยอดบาด โอ้อันนี้ครับเรียบร้อย คั่นออกเรียบร้อยครับแล้วล้วนลาบเลยบัดนี้ ลวกที่ต้มบัด น้ำแตกแห้งเดียว
เสียบแล้ว แต่ว่าบางคนนะ เดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวมันแตก
พอเฮิมเลยเหรอ สุกหลาย
พอมัน
เพราะว่าบ่กินดิบ
โอ้น้ำเลยนะ คุณดีตรงนั้นบ่
คุณนี่เด้เดี๋ยวซดลงไป พริกจักหน่อยลวก ลาบใส่หั่นล่ะมันใหญ่ สุกโคตร พอแล้วครับบัดนี้ ลวกข้าวเดียวพอลวกโดนหลายเนาะ สิเหนียว
บ่เป็นยา
สิแข็ง
<laughs> แข็ง
เอาอีเลยลวกโดนหลายมันแข็ง คือยังลาบสุกนี่ครับ
เอาไปเป็นยังพอ ฮะของเสียบมันมาเลย
ฮะ สมุนไพร
<laughs> ที่ทุกคนเดิน
บักต้องมักเด้ ใส่สมุนไพรพร้อม บักแตงมักสมุนไพรเด้เอาใส่ เรียบร้อยบัดนี้ พูด รวนเรียบร้อยสุกแล้วครับ เดี๋ยวเราปรุงบัดนี้ อันดับแรก ใส่เกลือ
ใส่หน่อยเสียบหน่อย
ใส่เกลือใส่เกลือใส่ชูรสไปอันนี้ของแท้ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
หลายท่านหลายหลายคน
ใส่หลายแซ่บหลายเอาจนหัวโดด นาวจัก สามเปียง หน่วยหนึ่งไว้
ไปถึง
มนุษย์ คนครับคนคนเข้ากันนิดหน่อยก่อน เอาใส่ข้าวคั่วครับบัดนี้ ลาบสุกครับมื้อนี้ลาบสุก ลาบดิบคนบ่กินนำครับ ต้องลาบสุกกินมื้อนี้ เอาบักพริกครับบักพริก
คือของแท้
โอ้
ห้าบาท
คนคนคนมาโอ้ คือเราว่า สีสันจักหน่อยดอก ลาบปลายี่สก ลาบสุกโอ้ ผักก็เป็นสวนมื้อ
ชิมมาทีนี้
ซิมซิมเจ้าซิมเอาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
ว่าหนึ่ง
ขาดยังบาดนี่
เป็นน้ำปลาหน่อย น้ำปลาแล้ว ผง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  บ่เผ็ด อยู่ซื่อๆ
ใส่น้ำปลาเรียบร้อยบ่หันบ่ได้ใส่อยู่
ผักอะ
บ่ว่าบ่หันบ่ได้ใส่ว่าใส่แต่เกลือ
ใส่เกลือก่อนเนี่ยห้ามเค็มแก้ไปเลย
เข้มมาเรียบร้อยเลย
เค็มมาจบแล้วโยนลงหม้อต้มเลย ใส่เลย ไปละ
เอาใส่ผักไว้ อันนี้ผักเรียบร้อยแล้ว มีน้ำเลย ผักก็มีผัก หอมบักพริก คือข่า ขาดอย่างเดียวใบบักกูด บ่ใส่ก็ได้ครับแซ่บแล้ว เชฟระดับประเทศ ลาบปลายี่สก ปวด คือแล้วบัดนี้จะแซ่บบ่บาด
ขึ้นหม้อเลยไว้เลยล่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับลาบปลายี่สกเว้ยเด็ดๆ ชิมเบิ่งบัด ชิมก่อน
นี่เลย
สุดยอดโอ้ เดี๋ยวครับปลายี่สกเยี่ยม นี่ก็ต้มปลาเรียบร้อยแล้ว พักบัดร้อยพักต้มมัน โอ้ สุด ยอด ต้มปลา โอ้ต้มปลามันลาบปลาไปยัง
น้องฝนเช้าเลย
ผักสวนหนึ่งพุ่น
ไอ้อึ้งดิ
พุ่นกินข้าว
ไอ้เขา
ต้มก็แซ่บแซ่บยัง ลาบสุดยอด
ยังยกเขาไหมหมอแน่ๆนั่นน่ะ นี่บ่เหมือน
อ๋อ
เกียบมันไม่ยังมาเพื่อ มัน
มันเยอะสองอย่าง
เขามันก็ไปหุงอีกหม้อนึง
ตัวยังดีนังหลาย
หมอพอหมอเขาดีดปั๊บหัน <laughs> หมอเขาอยู่เพีย <laughs> กลางนี่แล้วยังหันมันบ่มีแล้ว นึกว่าไอ้ตู่มาไปน้ำที่แด